โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ไม่ไกลนะ ฝั่งนี้อยู่ตรงเนี้ย ไม่ไกลนะทุกคน ก็แรกเราอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย แล้วตรงเนี้ย หนูว่ามันใกล้กว่าเดิมอีกนะ แล้วก็ครั้งก่อนนู่นอยู่ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้มันใกล้กว่าเดิมอีกนะ หนูว่าหลังนี้อะดี อ้าวไม่ได้เอาไอ้นั้นมา ทุกคนว่าแลกอันนี้ดีปะ ไม่ ชอบอันนั้นมากกว่า หรือเอาหมีดีวะ ไม่ต้องเอา skin แม่ง
ไปทำอะไรแลนแดง
กดไม่ได้
หนูจะแลกไหมหรือไง
หนูไม่แลกนะเปลือง แล้วไอ้ไอ้ไดโนเสาร์คืออะไร
ติดตรงหัว
แล้วมีคนแลกหมีไหม
มีเยอะแยะ
พี่อยากเห็นนะว่ามันเป็นยังไงน่ารักหรือเปล่า
น่ารักเกาะหลังนี่ไงแบบนี้ไง นี่นี่
แต่ไม้พูนี่เท่จัดเลย
อันไหน
ไม้พูอ่ะ เนี่ย โอ้ วิสเก็ตบอร์ด วิหมี วิอันนั้นคืออะไรปอกมีดเหรอ
อันไหนใช่อันนั้นอ่ะ
แล้วถ้ามันไม่มี dagger มีแต่เอ็มไมันจะเป็นมะ
น่าจะเหมือนกันนะ
ใครอ่ะ พี่จิมเหรอ
ใช่
โอ้พี่จีมาเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
นี่
พี่จิมขอสิบห้าใบดิ
มิมิเกล ยังมีอยู่สี่ใบอยู่เลยกำลังคิดอยู่ว่ามันต้องเติมไหมอ่ะ
มันให้กันไม่ได้
มันขายปะ
ตต้องเติมมีต้องเติมถ้ายังไม่ครบ
มิเกลแรกอะไรอ่ะ
แลกอะไร
เราต้องแลกอันไหน
เดียวว่า เดียวว่าอยากได้ปืนเหมือนพี่ดิ๊กเนี่ย
อันนู้นฝั่งนู้น
พี่จิมดูดิ
ปืนสีชมพูเหรอ
ไม่ใช่บุงปืนคริสต์มาสอ่ะ
ใช่นี่อันนี้สิ
อุ๊ยมันแพงอ่ะ
ดูดิ เออ มันตั้งสิบเอ็มอ่ะ
ไอ้อันนั้นมันพวกปืนสามไม่ใช่หรอนี่ใช้ปืนสามไหนขอลองโดนยิงหน่อยมันเป็นไงอ่ะ
ปืนสองก็มีพี่
อุ้ย
เห็นไหม มันมีเอฟเฟกต์หน้านี้ด้วยอ่ะ
ต้องมีนะเกล
จริงเกียร์ต้องมีนะของมันต้องมีนะ
เกลต้องมีนะ
แล้วเดี๋ยวอยากรู้ว่าถ้ามันหายดิมันหายปะ
หืม
skin หายไหม
ไม่น่าหายไม่น่าหายไม่น่าหาย
ไม่น่าหายนะ
ติดตัวเลย
ไม่เราไอ้ไอ้ตั๋วทองนี่เขาใช้แลกอะไรกันนะ
ก็นี่ไงพี่
เองแลกอะไรอ่ะ
อาวุธปะ
นี่ไงขวามืออ่ะ
ผมยังไม่ได้แลกเลยผมคิดอยู่เนี่ย
อ้าวมิเกลแลกอาวุธเหรอ
เดวอยากเดวว่าจะแลกอาวุธแต่เดวก็คิดอยู่ว่าเดวอยากได้ปืน
ไม่
เหมือนพี่ดีดแต่มันแพงไปอ่ะ
มิเกล มิ มิเกลก็แลกปืนอันนี้ใช่ไหม แล้วมิเกลก็แลกแฟชั่นอันนี้
ถูกไอหมีอ่ะ
เอออยากได้หมีอ่ะ
หมีก็น่ารัก
นายแรกไหมล่ะถ้าถ้านายแรกเดี๋ยวเรา จะได้ซื้อด้วย อันนี้แรกอะไรอ่ะ
แล้วทำไมพี่ไม่แลกล่ะพี่ก็แล
น้องยังไม่ได้แลกเลย
กำลังไต่ตองอยู่
กสิ
ว่ามันต้องซื้อหรือเปล่า
หนูขอตังคืนจากพี่วิลเลียมได้ไหม หนูว่ามันไม่มีว่ะ มันจะมีเปล่า วิดูดิปอกเนี่ย
ถ้ามีเพื่อนซื้อจะได้ซื้อด้วยนะ
ปอกไม้อ่ะ
มีแต่คนหน้าแก่อ่ะ
โคตรเท่
หาแหละ
ดูแลอยากได้อะไรอ่ะไอโตมันให้เรียกได้หนึ่งอันอ่ะ
อะหนูเลือกมาแล้ว
เนี่ยข้างหลังนี่ไง
แต่หนูอยากได้มังกร อะไรเหรอรอบหน้า
ทำไมเขามีกันเยอะจังอะ
มังกรกระเป๋าหมีสเก็ตบอร์ดอันไหน
อันนี้หัวใจคืออะไร
แล้ววาเลนไทน์ช็อกโกแลตคืออะไรอ่ะ
มันเอาไว้คาบอ่ะ
ไม่น่าสวยประมาณอันเล็กอ่ะ
มันอันเล็กอ่ะเออมันอันเล็กอ่ะ
ไหนคาบตรงไหน
นั่นน่ะหนูเห็นไหมอันเล็กๆอ่ะ
ไหนวะ
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันจิ๋วๆเนี่ย
เนี่ย
อ๋อ
แลกอะไรดีวะดีสเก็ตบอร์ด
สกินก็สวยนะ
มังกร ไม่เอาอ่ะ skin ไม้สวยที่สุดละ
อันไหนไม้เขียวนะ
กระเป๋าหมีเหรอเออ
หมีก็น่ารัก
กระเป๋าหมีกับมังกรเอาอะไรอ่ะ
มังกรอยู่ตรงหัวเล็กๆอ่ะ
ไอยเองเองแลกยังเนี่ยเองได้เติมบายพาสไหมเนี่ย
ยัง
พี่แลกยีโต้ดิพี่จิมยีโต้อะ
เติม
ไม่พี่มีอยู่สี่ใบเองมิเกล
พี่ว่าหนูแลกปืนดีปะ
ปืนอันสีชมพูเหรอ
ใช่
หนูได้มาก่อนก็ได้นะ
ไม่มีเอฟเฟกต์นะ
เออแต่มันไม่มีเอฟเฟกต์ไง
แต่มันก็สวยอยู่นะสีชมพูอ่ะ
แม้สุดท้ายมิเกลแลกปืนไปมิเกลก็ไปอยากได้ปืนนู้นอยู่ดีอะ
เออ
ก็อันนี้ใช้ก่อนไง
ใช่ พี่ดีขอขอดีแบมพอยต์มั่งดิ
ไม่เอาอย่าเลย
ของพี่หมดแล้วอ่ะดิ
นะ
พี่หมดแล้ว
ไม่เป็นไรหาเรื่อยๆแล้วกันนั้นน่ะ
แลกหมีแลกหมี มิเกล
ไม่เอาอ่ะ
เอา
พี่โก้แลกไปคงเดียวสิ
แลกหมี
พี่โก้แลกสิ
ไม่แลกให้ดูหน่อยอยากรู้มันเป็นไง จิมมีสี่ใบเอง
ไม่ เอานั่นไงมันเป็นแบบที่ในหุ่นเป็นน่ะ เป็นตัวใหญ่ๆมันเป็นกระเป๋า
ไม่มันเป็นกระเป๋าหรือว่ามันเกาะขาหรือว่ามันคืออะไรอ่ะ
กระเป๋านู่นไงพี่นะ
ใช่เหรอทำไมมันเหมือนเกาะขาเลยวะ
เออว่ะเหมือนเกาะมันเกาะแขนน่ะ
กำลังกำลัง
เออเหมือน
เกาะ
มี
ไอ
หลังมันเกาะ
คนแรกแล้ว
ไอไอหมูในนั้นน่ะไอแบคแคร์แบร์อะ
หลัง พี่มันเกาะหลัง
เกาะหลังชัวร์ไหมน่ะ
ชัวร์
ชัวร
ไม่ใช่ซื้อมาแล้ว
มีคน
์วงก็แรกแล้ว
มันเกาะ
มีคนเกาะหลังมีคนแรกแล้ว
พี่ ชัวร์ชัวร์
หรือแต่มังกรมันอยู่ตรงไหนอะบนหัวไหม
บนหัวเล็กๆอ่ะ
แต่ปืนสามก็มี skin ให้แล้วนะเนี่ย skin สีเหลืองไง
ไหน
เนี่ย
เออไม่เห็นต้องแลก
skin
skin เพิ่มเลย
เออก็ถูกนะแต่นี้สวยกว่าดิ
แต่มันยิงแล้วเป็นน้ำแข็งไง
แต่ปืนสองอ่ะต้องมี
ไม่เอาอ่ะ มันยิงแล้วเป็นน้ำแข็งนะปืนสามอ่ะ
อืมเกลต้องมีนะเกล
โอ้อยากได้อ่ะ
เออมันต้องมีนะมันหายากนะ
แล้วปืนสองมันเป็นน้ำแข็งไหม
น่าจะเป็นนะ
ถ้าอันเนี้ยเป็นอันเนี้ยเป็น
น่ะเอาปืนหนึ่งอ่ะห้าร้อยเอง
อุยแตหมีน่ารักว่ะ
พี่ก็เอาสิ
พี่จิมสกูเอขายเท่าไหร่พี่
มันมันเท่าไหร่อ่ะไม่รู้แฮะดิค่า M เก้า M ป่ะ
ห้าเอ็มหรอ
ไม่ ห้ากับเก้าป่ะ มันมันต้องเติมไอไอไอสิบเหรียญนี้คือเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อย สี่ร้อยปะ
สามร้อยหรอ
ประมาณสี่ร้อยสาม
สามร้อยสี่ร้อยใช่ไหม
สามร้อยปลายๆอ่ะ
อ่ะถ้าสมมติเรารับไปถึงวันที่ยี่สิบแล้วอ่ะแล้วเรา
ก็พี่ซื้อเสร็จอันเล็กเลยทั้งนั้นอ่ะ
เจบอกกอกเสร็จแล้ว
เอออันเล็กอ่ะมันมันมันจะได้ไหม
ใช่ใช่ได้ได้ได้
อันล่างมันจะได้ไหมอันล่างไม่ปลดล็อกสักอันเลยนะ
ได้ได้ได้ปลดล็อกหมดเลย ครบยี่สิบเลยอ่ะ
พี่ปุ๊กลิงมาเหรอ สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กลิง พี่ปุ๊กลิงไม่ stream เหรอ
น้องคิดอยู่เนี่ยว่าจะเอารถเนี่ย
เอาไหม
รถน่าสนอยู่นะเนี่ย
ร้องเลย
น่าสนนะ
ยังไม่ได้ลองเลยรถอ่ะ
ไม่มันมันกดอันนั้นยังไงวะ
พี่เด็กไปกันเถอะอยู่ตรงนี้มีแต่กิเลส
<laughs> หนูไม่แลกหรอไม่รอพี่จิมแลกกันหรอ
ไม่เอาอ่ะ
หึ
ไม่ไม่ไม่แลก
พี่จิมมีสี่ใบจะไปแลกอะไรล่ะ
เออไม่แลกหรอก
ไม่ถ้า ถ้าได้เติมเสร็จก็ได้เลยไงยี่สิบใบอ่ะไอ้สิบห้าใบอ่ะ
ปอยหรือเปล่าเหลือล่ะ
รอ
ใช่ไม่ได้ครบเลยสิบห้าใบอ่ะ
ปอย
ของพี่ครบยี่สิบวันแล้วใช่ไหมล่ะ
ครบแล้ว
ข้างบนอ่ะนั่นแหละมันได้เลยครบเลย
แล้วดิกแรกอะไรไปอ่ะตัวยี่สิบใบอ่ะ
ยังไม่ได้แลก
อ่ะเองแลกกระเป๋าเป็นเพื่อนพี่ไหม
น้อง อืม น้องคิดอยู่ว่าเก็บไว้แลก ไหม
ตอนแรกหนูก็อยากได้กระเป๋านะแต่ไม่อยากได้ละ เพราะว่าเดี๋ยว
เอามิเกลแลกไหมเอามิเกลแลกจิมแลกด้วย
มันน่ารักนะ
มันน่าน่ารักแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเห่อตอนแรกๆพอกระเป๋ามาใหม่เราก็นั่นไงมีคนมีกระเป๋า
เอาไม่แต่
ไหนเนี่ยเออมันน่ารักนะดูดิ
ไม่ได้เป็นนางไงกระพริบอ่ะ
เออมันต้องมีนะ
เกลมันต้องมีนะมันน่ารักนะเกล
เออคนแรกหลายคนอยู่นะ
คือ คือมันอยู่คนเดียวมันไอ้นี่ไงมันอย่างน้อยก็มีหมีก่อนหลังไง
ถูกมีคนอยู่ข้าง
เออ
ไม่เอาอ่ะ
แต่มันต้องมีนะ
ๆเอาไม่เกลเนี่ยแลกสามคนเลยเนี่ยเนี่ยแลกด้วยเลยเนี่ย
อ่าแรกอ่าสามคน
เอาเปล่าเกลเอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปแลกกันเถอะไป
โอ้
โอ้น่าเบื่อ
พี่ก็แลกด้วยกันสิ
เออ
ไอ้ดิกมันไม่ยอมแลกสองคนเนี่ย
สองคนไม่แลกนะ
ไอ้ดิกหรือไปแลกมังกรดีกว่า
มังกรก็น่าสนมันอันเล็กอะถ้ามันใหญ่กว่านี้นะเนี่ยสวยอะ
เออมันอันเล็กก็เอากระเป๋าดีกว่า เผื่อได้ใส่
ชีวิต แลกดีโฟวะเนี่ย
องของ ไปลงเรียนโรงเรียนด้วย
แต่ก็อยากได้มีดอะสีชมพูอะ
โอ้ไม่ skin แก๊งสวยกว่า
หรอ
มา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 
มีดอิโต้นี่มันคืออะไรนะ มาเชยาบิ
มาเช
แล้วใส่มาเชแดงมันได้ปะ
ใส่มาเชแดงได้ดิมาเชแดงได้ปะได้เลย
ได้หรอมัน
เอ้ยไม่ป้ามันเป็น skin แบบพกมีดอีโต้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยไม้เนี่ยน่าสนใจไม้ที่มันมีธงพันพัน
ไม้ต้องรอแบบเดือนหน้าเลยอ่ะ
ไม้เห็นแล้วอันนี้สวยป่ะเนี่ยอันเนี้ย
ใช่อันเนี้ยสวยกว่า ไม้เหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ รอบๆอ่ะ ไส้อั่ว
ไม่น่าใช่
เดือนหน้ารอไปเหอะอีกเดือนนึงเดี๋ยวก็ได้เปิดละ
อืมไม่แน่เดือนหน้าเลยก็มา
ไม่เดือนหน้าถ้าสมมติ ถ้าสมมติเราซื้อหมี่เดือนนี้ใช่ปะ เดือนเดือนหน้าเราก็ได้ซื้อมังกรด้วยนะ กับ
ถูก
สเก็ตบอร์ดนะ หรือว่าจะซื้อไม้พกก่อหลังเอ้ยไม่เอาอ่ะ
เก็บไว้อะค่อยซื้อทีเดียว
ไม้ด้านหลังไม่เฟี้ยวเท่าไหร่อ่ะแพงด้วย
ดิเป่าหูมิเกลดิ
เกียวหนูต้องซื้อนะ กระเป๋าหมีอ่ะ
หนูไม่เอาหนูบอกว่าหนูไม่เอ
อะไรนะดิกถ้าดิกถ้ามิเกลซื้อกระเป๋าหมีดิกจะให้ event point เลยเหรอ
จริงเหรอ พันนั้นน่ะนะ
เอาดีดิก
ฮะพันอัน
ห้าห้าร้อยอันเหรอห้าร้อยอันก็เยอะแล้วนะ ดิกให้ห้าร้อยอันก็เยอะแล้วนะ
โอ้ตายดีกว่า
แต่เกียวน่าจะเอาพันอันแหละ เกียวไม่น่าจะเอาหรอกห้าร้อยอันอะ
เอา จริงนะพี่เล็ก
จนเลยนะ ไม่จริงพี่ไม่มีตังค์แล้วเนี่ย
หนาพอเขาเอาจริงเองก็ไม่ให้
พี่ให้ปะล่ะคนละครึ่งอ่ะเอาปะ
พี่พี่ไม่มีอะไรไม่มีอันนั้นนะดิ มีอยู่หกเจ็ดอันมั้ง เปลี่ยนสีได้ทีหนึ่งอ่ะ
มันเปลี่ยนสีได้เนี่ยวะ
พี่มันจะมีทุกเดือนปะเนี่ยหรือว่าเดือนนี้มันก็หมดแล้ว
ไม่รู้ว่าน่าจะไม่หายปะ
ไม่มันจะมีมันมันน่าจะมีมาใหม่ทุกเทศกาลป่ะแล้วก็อันเก่าน่าจะไม่หายป่ะ
หนูอยากเห็นปืนปืนสีชมพูเป็นยังไงอ่ะ
สวยอยู่นะ
เอามาดูหน่อยเดียว
ฮะเอาจากไหน
มีใครมีปะ
เออเอาจากไหน
ไม่มีเลยหนูแรกเลยเนี่ยมีเลยเนี่ย
หนูอยากเห็นก่อน
เฮ้ยใช่ใช่ ถ้าถ้ามิเกลแรกอันนี้มิเกลก็ไปอยากได้อันนู้นอยู่ดีอะ
กิเลสมาแล้วอ่ะ
หนูไม่มีกิเลสหรอก ไม่ต้องมาพูดเลยหนูไม่เชื่อ
เสื้ออะไรอะ
เอาไงพี่จิมเอาปะเนี่ยกดเลยเนี่ย
อะดิกเองแรกไหมเองแรกไหม
หมีเนี่ยเนี่ยกดเลยเนี่ยเอาปะ
หมีใช่ไหม ได้แป๊บนึงนะ
เนี่ยถอดอันนี้เลยเนี่ย
ขอขอซื้อแป๊บ
หนูไม่ซื้อจริงหรอ
ไม่
ไม่เราจะไม่ซื้อกันสามคนหรอ
เออเนี่ยถ้าซื้อสองคนนี้แบบ
พี่ก็ซื้อไปสิหนูจะลองจริงปืนเดี๋ยวหนูดูก่อนแต่หนูอยากได้ปืนที่มีเอฟเฟกต์ หนู
ก็นี่
มีเล็บแฝง
ขอดูหน่อย
หมีไงมัน
เหรอ
แล้วกัน
คนละอันกัน
ดิกหรือจะไม่เอาเองอยากได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ หรือเก็บไว้ก่อนดี
เหมือนเคลเหมือนเคลเหมือนเคล
ต้องมาแลกของเราไม่ได้มาแอบฟังเลย
มาคนเก็บไว้ก่อนเนาะ
ไม่รู้เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เก็บไว้เยอะๆแล้วค่อยแลกทีเดียว
มิเกลว่าไงคนเก็บไว้ก่อนไหม
ไม่เอาพี่
ไอหมี
เก็บอะไร
เนี่ยพี่สาวเขาอยากได้หมีนะน่ะ
พี่ก็พี่ก็แน่สิ
เออหมีมันน่ารักเนี่ย
หมีน่ารักนะเกล
น่ารักนะมีสีเหลืองด้วยมีสีชมพูด้วยนะ
พี่ก็แลกสิ
พี่ก็ให้หมูพี่แลกให้สิ
เนี่ยมีต้องหลายสีเนี่ย
ทำไมตู้นี้มันทำว้าวุ่นวะแป๊บนึงนะตั้งสติก่อน
แต่ว่าพี่ต้องรอเดือนหน้าเพราะว่าแบบ
เอ้ยก็อยากได้นะแต่แบบ
ที่การไม่ได้
เอออยากได้เหมือนกันอยากได้ทั้งทั้งไอ้มังกรด้วยอะ
พี่ก็กดสิกดไปสิถ้าอยากได้
ไม่
แต่มัน
ก็กดเลย
เอามันเปลืองอ่ะกลัวแบบอนาคตมันใช้เยอะอะ
มันเลือกได้อันเดียว
เห็นไหม
มันเลือกได้อันเดียวนะ ดิกมันเลือกได้อันเดียวนะเว้ย
ไม่มีใครมีปืนเลยเหรอ
มีเพื่อนคนหนึ่งมี
ว่านี่ไงเอ้ยอันนี้นายกปะครับ ใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่ไข่สูตรเนี่ย
นี่ไงหนูลองขอดูสิสีชมพูอ่ะ
นรกหนูอยากดูปืนได้ไหมครับ
น่ารักนะ
นรกมือ ไป
ไม่น่าอยู่ ไปเลยเหรอ
รับรีเวนพอยต์ก่อน
หนูรับไปเลย หมื่นหนึ่งอ่ะ ไม่ก็หมื่นหนึ่งพัน
อันนี้เอาเอาเลยเหรอสรุปเราจะเอาใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
กระเป๋ามีอ่ะ
มันก็น่ารักนะ แต่อนาคตมันจะมาเยอะไหมอ่ะ
เออเอออันนี้ก็จริงนะ
อิฟเดือนหน้ามีเทศกาลอะไรเปล่า
แลกไปใส่กับพิมพ์มาล่ะ
เดือนนี้มีวาเลนไทน์
อ่ะเดือนนี้มีสงกรานต์ด้วยนี่
มันนายกไปแล้วอ่ะ
เอ๊ะเดือนหน้า
ใช่เหรอสงกรานต์
เดือนหน้ามีนา
อ่ะเดือนนี้มีอันนี้ด้วยนี่ขอพรเทพเจ้าอ่ะ
จริงเหรอ จิมริมอยากได้หมีอ่ะ
มังกรเหรอ
เออจิ้มต้องแลกหมีนะจิ้ม
เออจริงจิ้มต้องแลกหมีเว้ย
ถ้าจิ้มไม่แลกหมีอ่ะ
จริงครับต้องแรกนะ
ไอโออยากได้
น่ารักมากอ่ะ
แต่ว่าเลขสกินไม่
อีเวนต์พอยต์ขอหน่อย
หึคืออะไร
ไหนไหนขอดูหน่อย
เอายพี่โทรมาดูว่าจะขายรีเวนต์พอยต์
ขายไม่เกี่ยวเอากี่อัน
เอาเอาเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอัน
อืม
เอาเก้าร้อยอัน
เอาจากไหนก่อน ขาย
ดูเอามาแลกสตรีมปืน
เกลอยากได้ skin ปืน
คนนั้นเขาขายหมื่นสองอ่ะ
แพง
ดูนะ
แพงอ่ะ
แพงแพง
จะดู
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
หมื่นเดียวอะตอนเนี้ยไม่ก็หมื่นหนึ่งพัน
คนในทวิตคนไหนขาย
เอะดูดีถ้าสมมติว่า
แล้วพี่เต้าโทรมาทำไม
ทุกสิ่งเป็นสีชมพูหมดเลยมันต้องน่ารักมาก
มันมีเอฟเฟกต์ไหมตอนโดนเทงอ่ะ
ถูกมัน
ๆไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
อันนี้เอาไงแรกไหม
ฮัลโหล
อุ้ยสองล้าน
สองล้าน สองล้านห้า สองล้าน
เด่นนะ
จริง
ชมพูมันสำหรับคนมีความรักหรือเปล่า
อืม
อะไรนะมีหมื่นหนึ่งไหนอะ
เพราะงั้น ทีมแรกเลย
<laughs>
ใครขายอะคะ
พี่หมอ ใครก่อน ชอบอยู่คนเดียวก็หมายถึงว่าชอบอยู่คนเดียว
น้องไม่ได้เก็บไว้แลกไม้แต่ก็
ไอ้ยไม้ไม้พี่เห็นแล้วไม้ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่วะ
อืม ถ้าเป็นสีอื่นเนี่ยสวยนะ สีแดงเบื่อแล้วอ่ะ
ไม่อะ สีแดงคือไม้ธรรมดามันก็เป็นสีแดงไง ถูกปะ
ก็ถูก
วันอาทิตย์ส่งเงินส่งสามแสนเองทุกคนแล้วเดี๋ยวไปขอ
ไม้แบบไม่มี skin ก็เป็นสีแดงอะ
แลก skin ปืนไปเลย
ตังค์ไอเลี่ยมคืน ไปขอตังค์คืนสักสิบเอ็ม
พี่จิมไม่มี
ไม่มีปืนสาม
ก็ก็แลกไว้ก่อนไงแล้วเดี๋ยวปืนค่อยขึ้นทีหลัง
โอ้กว่าจะได้ขึ้นปืนสี่คงมาพอดีอะ
ดอกก็ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวคิดดอกแล้วบอกมันคิดดอก
ว้าวุ่นเว้ย
ไม่แต่คนที่แบบแม้กระทั่งไม้ก็ยังไม่มีแลก
ให้ตังค์ไปแล้ว
เกลหนูจะไปก่อนไหม
skin ปืนไปแล้วนะ
ดอกก็ไม่ได้
หืม
เรา
ไม่แลกละ
เกลอยู่ไหม
ฮะ
อะไรนะพี่จิมแลกแล้วเหรอ
เจอกันนะหนุ่มๆสาวๆเจอกันค่ะ
เจอการจิ้มไม่แลกละ
อ้าวเฉย
ไป <laughs>
อะไรของเขาวะน่ะ
ไม่อะ
วิ
อุ้ย
ว้าวุ่นเกิน
รถคันใหม่ปะน่ะ
พี่หนูรับ event point เขามาแล้วรอเขามาส่ง
ตรงไหนที่เนี่ยเหรอเท่าไหร่หนูรับเท่าไหร่
อยู่ตรงนี้อ่ะ หมื่นหนึ่งไง
สวยสวย
สิบ เอ็ม เลยนะ
แต่ของมันต้องมีไงพี่จิม
หนูรับมาสองร้อยห้าสิบอันเขามี
อุ้ย
ของมันต้องมี
หนูขาดอีกเจ็ด
แพงอ่ะ
เว้ย
ร้อย
ของมันต้อง
แต่มันสวย
ของ
มี
ไง
มันต้องมีเออจริงๆของมันต้องมี
ของมันต้องมีท่องไว้ พี่จิมยืมตังสิบเอ็มเดี๋ยวให้คืนนะมะ
มีอยู่เก้า เอ็ม นี้ แต่เนี่ยพอเกลซื้อใช่ไหม
รองเท้านี่น่ารักเนาะ ดูดิรองเท้าน่ารักจัดดิ
ใส่คู่กับใครอ่ะรองเท้าใส่คู่กับใครอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
นี่น่ารักออก
มั่ว
ต้องใส่กันทั้งประเทศ
คนไหนรับ event point ครับ
หนูครับ
สองร้อยห้าสิบอันใช่ไหมครับ
เอ้ยพี่ชายครับถ้าถ้าน้องทำเสียงหมูลดเหลืออันละเก้าพันได้ไหมครับ
ครับ
ไม่ได้เลยครับพอดี
เก้าพันห้าได้ไหม
ไปแล้ว
หนึ่ง
เสียงหมูเก้าพันห้า
ดอกไม่ต้องไปลดหรอกพี่ไม่เป็นไรครับ
สอง
หนึ่งเก้า
เสียงหมูเก้าพันห้า
ห้าเจ็ด
เสียงหมูเลยนะ
เดี๋ยวหนูทำให้ฟรีด้วย
อ่ะไหน
ให้ฟรีด้วยเหรอครับอ่าอ่าทำให้ฟรีครับ
พี่ เอ้ยเดี๋ยวหนูโอนให้พี่พาไปตกตาลดอก
เดี๋ยวหนูโอนให้พี่พาไปกดตังค์หน่อยสรุปหนูจะกดตังค์ถูกไหม
หรือจะโอน
เออ หนูจะโดดตังให้พี่อ่ะ
อ๋อโอเคครับ ขึ้นไม่ได้
พี่มีอีกไหมพี่มีแค่นี้เหรอ
อยากได้อีกเยอะไหมครับ
อยากได้
พี่พี่ในแก๊งมีเจ็ดร้อยกว่าอันนะครับแต่ไม่รู้เขาขายไหมอ่ะ
โอ้
ไม่ได้เลยเลื่อนลงไปก็เจอเลยนะยัมมี่อ่ะ
สองล้านห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่กระเป๋าอะไรครับ
เก้าหนึ่งสองครับ
ไปเร็วปะ
มิเกล
ดีครับ
ดีครับลูก ไปไป
ดีครับ
ครับขอบคุณครับเอ้ยแล้วสรุปบอกว่าจะทำเสียงอะไรให้พี่ทำเสียงหมูเหรอ เฮ้ยเฟี้ยวนะอันนี้ ขอบคุณครับ
พี่พาหนูไปส่งดอน
ตรงเดิมเหรอครับ
ใช่ แล้วเพื่อนหนูไปยังเอายังไม่ไป เรียบร้อย มา ไปพี่
ก็ถ้ามันก่อหลังมันก็ยังไงยังไงอยู่
พี่ดี
ไปแล้วน้องเรียกแล้ว
ไม่ใช่กระเป๋าอะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยไอ้อะไรละ
หนูขับเลย
ไอ้ที่เป็นรูปหัวใจกัน
โอ้
ติดหัว
เป็นผู้ชายหรือเปล่าให้ผู้หญิงค่ะ อู้
แล้วอีลุงตุ้งแช่เนี่ยคืออะไรเนี่ยห้าอันเนี่ยกอง
เจอน้ำพี่
กองบนจีนอ่ะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
เจอการ
ถือถือไว้ที่มือหรือเปล่าถือไว้ที่มือ
รองเท้าโอซีหนูชัดๆอะเขา
อยากได้หมีอ่ะ
อยากได้อะไร
หืม
อยากได้อะไร
อยากได้หมี
มีไหน
หมีไง
เฮมมี่นู่ไหมเฮมมี่นู่มังไหม มันตัวไม่ใหญ่คนดำดำผมมัน
คนดำด้วยเหรอ
นะดูทำดูสอบขย้ำดูสอบขย้ำหมี เฮมมี่นู่ไหมเฮมมี่นู่มังไหม